สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่พระประแดงนะครับนี่ วันนี้นะครับ มีรีวิวรถกันนะฮะวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับจะเป็น ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่ต้องบอกที่ว่า ถูกสุดของ Ford อะนะครับตอนนี้นะครับแต่ออปชั่นเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนนะฮะก็คือตัวสปอร์ต 4x4 นะครับขับ 4 ราคา 159,000 บาทนะครับคุ้มแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่า เปลี่ยนยางชุดเดียวอะ รถแบบ ดูแบบอเมริกันมากขึ้นนะครับดู ใช้งานได้แบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นแนวการแต่งนะครับแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดใน playlist ก๊อฟแยกไว้แล้วนะกระบะ4ประตูกระบะ cab กับตอนเดียวอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ เอเวอเรสต์นะครับแล้วก็พวกข้อมูลการใช้นะครับก๊อฟแยกไว้ให้หมดแล้วนะครับก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือเข้าไปดูที่วิดีโอก็ได้ครับผลงานเนี่ยมันจะไล่ลงอยู่แทบทุกวันนะครับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับทุก4 โมงเย็นเราจะได้เจอกันนะฮะ วันนี้นะครับมืดหน่อยเนาะวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเดี๋ยวเปิดแสงช่วยนิดนึงนะครับNext Gen Ford Ranger Sport ครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะฮะแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย 1,59,000 บาทนะครับสีพิเศษมีสีส้มก็บวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับถ้าท่านใดยังหาแพ็ค A นะครับยังพอหาได้นะไอ้แพ็ค A เนี่ยนะครับแพ็คที่เพิ่ม 30,000 บาทนะครับที่ได้เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะได้เซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับ lane keeping อะไรพวกนี้ครับยังพอหาได้ก็บวกเพิ่มไป 30,000 บาทเผื่อท่านใดสนใจนะครับแพ็กเกจ B หาไม่ได้แล้วนะมันหมดไปแล้ว นะครับคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ Ford เรามีแต่ part time เดี๋ยวก็พาไปชมครับ รถที่เรามาวันนี้พระเอกของเราเป็นสีดำนะครับดูเนาะ กระเถิบมานะครับที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะครับกระจังหน้าตัวสปอร์ตนะครับจะเป็นกระจังหน้าที่มีกรอบนะครับแล้วก็คาดกลางเป็นสีเทากาไฟ นะครับนี่หรูหรา นะครับรังผึ้งนะครับมันจะเป็นช่องแบบช่องพิกเซลอะครับเห็นไหมเป็นช่อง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 มันจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับมันจะไม่เหมือน Wildtrak นะ Wildtrak ตรงนั้นมันเป็นแบบรังผึ้งเลยใช่ปะแต่ตัวนี้มันจะเป็นพิกเซลพิกเซล ข้อดีมีนะบางคนบอกเฮ้ยตัวนั้นสวยกว่ากอล์ฟเมียสวยกว่าอ่ะสวยแล้วแต่ชอบผมไม่เถียง แต่ตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับอย่างหนึ่งนะ มันการเรื่องสะเก็ดหินพวกก้อนใหญ่ๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะรูมันเล็ก นะครับมันช่วยป้องกันได้เลยนะไอ้พวกอย่างนั้นอ่ะรูยังใหญ่กว่าอีกแต่มันได้สวยแหละระบายความร้อนพวกนั้นก็รับลมได้เยอะนะครับดีเสียมีหมดนะครับมันอยู่ที่เรามอง นะครับอยู่ที่เรามอง เนาะ ตัวสปอร์ตนี่ลูกเล่นตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหมมันเป็นช่องพิกเซลอย่างนี้นะ กระจังตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับผมพยายามมองอยู่หลายรอบนะ ช่องเนี่ยมันเหมือนช่องของตัว Stormtrak เหมือนกันนะ เนี่ย นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีไฟเห็นไหมแต่ดูช่องมันรับสวยนะครับ ก็เถิบมานะครับมาที่ไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นสปอร์ตนะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ กระเถิบมาที่ไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกถูกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น LED รถรุ่นนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะคือเราเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกขวาติดเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดนะครับมันเพิ่มทัศนวิสัยนะครับตอนเรายูเทิร์นรถในที่มืดเราขับรถในที่มืดเลี้ยวในที่มืดเนี่ยตัวนี้มันจะเพิ่มนะครับให้เราเห็นเส้นถนนเห็นขอบถนนนะครับได้ดี นะครับมากกว่าเดิม กันชนเห็นไหมตรงนี้เป็นเทากาไฟนะครับชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากนะครับคู่หน้า นะครับเป็นมาตรฐาน เข้มๆพอดูเห็นไล่ดอกยางปุ๊บก็สง่ามาแต่ไกลแล้วนะครับ กระเถิบมานะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็เป็นสีดำด้าน นะครับมันเป็นดำด้านทุกตัวนะ Ranger นะครับยกเว้นตัวเดียวนะที่จะเป็นดำเงาก็คือนู่น ตัว Stormtrak นะจะเป็นดำเงานะครับนอกนั้นเป็นดำด้านหมดนะฮะเป็นดำด้านทุกรุ่นนะมันก็ดูแบบดูมีมิตินะครับมากยิ่งขึ้นนะครับกันรอยได้ดีนะครับ ช่วงล่างครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะตัวนี้เป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะครับด้านหลังเป็น drum นะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของภายในแล้วกันเรื่องของเบรกมืออีกทีหนึ่งนะครับล้ออันนี้เป็นล้อเดิมนะครับล้อเดิม นะครับที่ติดตั้งมาจาก โรงงานนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนยางเดิมเนี่ยนะครับมันก็เป็นยาง ของกูเยียเป็น Hill Terrain ปกติครับหน้าเรียบๆนะครับเนี่ยยางเดิมเดี๋ยวเราจะนึกไม่ออกใช่ปะนี่ หัวโกนๆนะครับก็วิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับยางเดิมเนาะ แต่คันนี้นะครับลูกค้าแบบใช้งานวิ่งบนถนนด้วยลุยด้วยนะครับก็เปลี่ยน นะฮะแล้วก็ใส่ BF เลยเนาะอันนี้ก็ต้องบอกเลยสูงสุดของ ยาง ใช่ไหมพวกที่เป็นตระกูล ยางรถยนต์พวกนี้นะครับสายออฟโรดนี่คือจุดสูงสุดเลย BF Goodrich ครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัว KO2 นะครับแล้วก็สเปคยาง265 658 ใส่ไปอย่างเงี้ยไม่ติดหรอกครับเลี้ยวไม่ติดนะ ตัวนี้เลี้ยวไม่ติดได้ความออฟโรดอ่ะเดี๋ยวก็ถอยให้ดูมุมกว้างหน่อย เดี๋ยวขอดูเห็นไหม มันดูเต็มขึ้นเลยนะ ครับมันดูเต็มขึ้นใช่ไหมครับ แก้มนะครับตัวนี้มันจะเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัว single turbo แหละครับเกียร์6 speed นะคีบระบายความร้อนนะครับ กระจกนะครับก็เป็นสีเทากาไฟนะครับรถรุ่นนี้ทุกอย่างที่ตัดกับตัวรถเป็นสีเทากาไฟหมด ไฟเลี้ยว LED นะครับ กันศาสตร์นะครับเป็นกันศาสตร์แท้ นะครับของทาง Ford ฟิล์มนะครับเป็นเซรามิก มือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับเป็นระบบ smart key มีกุญแจอยู่ที่ตัวก็สอดมือนะครับ ปลดล็อกรถได้เลยนะครับหรือเอามือทัดล็อกรถได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งหยิบกุญแจให้เสียเวลา นะครับบันไดเป็นบันไดดำ ลูกค้าหลายท่านนะผมบอกเลยนะต่อให้ซื้อตัวท็อปๆก็ชอบรูปทรงนี้นะมันอเมริกันจ๋าดินะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับไฟท้ายตัวนี้มันเป็น LED แบบ ใช้คำว่าลูกครึ่งนะครับเหมือน half ก็ได้อะนะมันเป็นตรงนี้นะครับ หรี่กับเบรกอะ LED นะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับด้านล่างไม่มีอะไร 4x4 ครับ ฝาท้ายนะครับก็มีไฟเบรกนะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้เนาะ แล้วก็กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผ่อนแรงนะครับ ฝาท้ายเนี่ยเบานะครับเป็นผ่อนแรง นะฮะใช้งานได้ครับคุณผู้หญิงซื้อไปแบบเฮ้ย เป็นแบบทำงานแบบ หรือเป็นเจ้าของสวนเนี่ยคุณผู้หญิงขับสบายๆเนี่ยนะเปิดฝาท้ายไม่หนักนะครับ liner เราก็เป็น ล้อเรียบอย่างนี้หมดอยู่แล้วนะครับเห็นปะตอนมันใส่ล้อเรียบเนี่ย ล็อกจุดพวกจุดล็อกเนี่ยนะครับเห็นปะมันอยู่ห่วงเนี่ยมันอยู่ครบนะ อยู่ครบทุกจุดนะ อยู่ครบทุกจุด ด้านหลังผมไม่เปิดเนาะพยายามไม่เปิดนะเพราะรถเป็นสีดำ นะครับ ด้านหลังก็มีตัวต่อไฟ12 โวลต์แล้วกันนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ เติมน้ำมันนะครับเข้าปั๊มกดตรงนี้ปุ๊บมันปลดล็อกพร้อมประตูนะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับตอนเติมดับเครื่องด้วย ชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดแบบซ่อนนะครับ เบาะเป็นแมนนวลนะครับ คนขับเนี่ยปรับ6คืออันนี้พนักพิงตัวนี้ขึ้นลงนะครับแล้วก็เหล็กที่ใช้เดินหน้าถอยหลังก็อยู่ด้านใต้ปกติผู้โดยสารปรับ4นะครับคือเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับพนักพิงได้ขึ้นลงไม่ได้นะผู้โดยสารนะครับ คนขับเนี่ยเขาให้มารองรับกับ ตัวพวงมาลัยนะครับมันจะได้รองรับทุกสรีระเนาะ พวงมาลัยก็ปรับได้4ทิศทางนะครับแล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับก็น้ำหนักเบาครับควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะครับตัวนี้แอร์แบ็ก6ใบด้วยนะรถตัวนี้แอร์แบ็ก6ใบนะครับ เป็น push start นะครับ ไฟตัดหมอกเปิดตรงนี้ไฟหน้าเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็เป็นอัตโนมัตินะครับ เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว หรี่แสงหน้าจอนะครับ จอหลังพวงมาลัยและจอกลาง ตัวนี้เป็นปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ เกิดเรากรณีเราบรรทุกสูงๆเงี้ยหน้าลอยก็ปรับเป็นเบอร์3เบอร์4นะครับ เพื่อให้ ดวงไฟมันกดลงนะครับ มาตรฐานก็เบอร์0นะครับ จอ8 นิ้ว นะครับ จอ 8 นิ้ว เนาะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ USB นะครับ เก๊ตัวนี้เป็นชั้นเดียวนะครับ จอกลางขนาด 10 นิ้วครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ มี USB Type A Type C นะครับ มี Wireless Charge เนาะ มี Off-road นี่ 4x4 ก็มี Off-road นะครับ ก็ Off-road Skin นะครับ เข้ามาในหน้าจอนี้มันจะมีควบคุมความเร็วลงเขานะครับ มี diff lock นะครับ ที่เป็น ตัว diff lock หลังที่เป็นไฟฟ้านะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed เล่น manual ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part time นะครับ มีโหมดการขับขี่ 6 โหมดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ หน้า disc หลัง drum ก็เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือที่เป็น manual เนาะ นะครับ ก็คุ้มนะครับ1,59,000บางคนบอกว่า เฮ้ย ตอนเราเทียบเรา ลูกค้าเทียบบ่อยมากครับ ผมเจออะ ก๊อฟพี่ซื้อตัวนี้กับ Wildtrak ขับ 2 ที่มีแพ็กเกจอะ ใช่ปะหรือบางคนไม่ได้เทียบกับตัวแพ็กเกจด้วยนะครับ เพราะแพ็กเกจมัน1.1 ล้านเนี่ยมันก็แพงกว่า ส่วนใหญ่จะเจอคู่นี้นี่ พี่ซื้อสปอร์ตขับ 4 กับ Wildtrak ขับ 2 ตัว standard 1,59,000กับ 1,64,000นะสีปกติ คู่นี้เจอกันบ่อยมากผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นคนขับรถแล้วก็ ไม่ได้ต้องการ แบบเขาเรียกอะไรนะครับ ความสะดวกสบายที่มันแบบ luxury ข้างในแบบที่เป็นต้องเป็นเบาะไฟฟ้าจอ 12 นิ้วนะ นี่ ตอบโจทย์ท่านแน่ๆ เพราะมันขับเคลื่อน 4 ล้อ มันจะทำให้ท่านไปได้ทุกหนทุกแห่ง นะครับ ในประเทศไทย มันพาท่านไปได้แน่ๆนะครับ เพราะภายในเนี่ยมันอาจจะ ไม่เท่า ภายในมันอาจจะไม่เท่าเพราะมันไม่ใช่เบาะไฟฟ้าจอไม่ใช่ 12 นิ้ว ใช่ไหมไม่มีปลั๊กไฟบ้าน แต่สิ่งที่ได้มาครับ คือขับเคลื่อน 4 ล้อในราคา1,59,000นะครับ ไปได้ทุกที่ทั่วไทยแน่นอน นะครับอ่ะยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ